เรื่องราวเกิดขึ้นในชนบทของจังหวัดกาญจนบุรี ย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ครอบครัวหนึ่งมีอาชีพทำเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพ และหาเงินค่ารักษาบุตรสาวที่ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ คือมีอาการปวดท้องมาก และไม่รู้จะรักษาอย่างไร จนกระทั่งเด็กสาวได้ตายในที่สุด เรื่องราวตัดมาที่ครอบครัวของแย้ม ซึ่งมีพ่อเป็นคนจีนและมีนิสัยเข้มงวดกับลูกๆ แต่ก็ยังมีแม่ที่ใจดี ครอบครัวนี้มีลูกทั้งหมดหกคน คือยักษ์ ยศ ยอด หยาด แย้ม และยี่ วันหนึ่งหยาดแย้มและยี่ไปโรงเรียน ทั้งสามคนกำลังวิ่งแข่งกันเพื่อไปขึ้นรถสองแถว แต่แล้ว ยี่ น้องสาวคนเล็กก็วิ่งมาหยุดที่หน้าศาลเก่าๆใต้ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศชวนขนลุก ทั้งๆที่เป็นเวลากลางวัน หยาดจึงรีบชวนน้องๆไปขึ้นรถ เมื่อถึงตอนเลิกเรียน หยาดกำลังทำความสะอาดห้องเรียนอยู่ จู่ๆแย้มก็เดินเข้ามาในห้องเรียน และเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งตกอยู่ใต้โต๊ะ จึงรีบหยิบขึ้นมาเปิดดู ซึ่งเปิดดูก็เป็นรูปที่น่ากลัวมาก และใต้โต๊ะนั้นก็มีกระดาษที่วาดรูปแบบเดียวกันอีกหลายแผ่น ซึ่งโต๊ะตัวนั้นเองเป็นโต๊ะของนาฏ เด็กที่ตายด้วยอาการปวดท้องโดยไม่ทราบสาเหตุคนนั้นเอง เมื่อหยาดเห็นเข้าก็รีบนำกระดาษไปทิ้ง และพาน้องๆกลับบ้านเพื่อที่จะรีบไปงานวัด ขากลับเมื่อใกล้ถึงบ้านก็มืดค่ำพอดี หยาด แย้ม และยี่ เดินผ่านศาลเก่าๆใต้ต้นไม้ และก็ได้เห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีดำยืนอยู่ใต้ต้นไม้ จึงรีบเดินกลับบ้าน และพบกับพี่ยอดที่มารอรับน้องๆกลับบ้านอยู่ คืนวันนั้นทุกคนได้ไปเที่ยวงานวัด ซึ่งแย้มเริ่มมีอาการเหมือนจะไม่สบาย หยาดจึงจะบอกแม่ แต่แย้มห้ามไว้ก่อน เพราะอยากจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ เพราะถ้าบอกแม่ก็กลัวว่าจะไม่ให้ขึ้น เมื่อสามพี่น้องได้ขึ้นชิงช้าสวรรค์ ยี่ น้องสาวคนเล็กมองลงมาด้านล่าง ก็เห็นกับยายแก่หน้าตาน่ากลัวมองมาที่พวกเธอ เมื่อแย้มหันลงไปมอง ก็เห็นยายแก่จ้องอยู่ สายตาดูน่ากลัวมาก แต่เมื่อหยาดหันไปมอง ยายแก่ก็หายไปแล้ว และเมื่อลงจากชิงช้าสวรรค์ แย้มก็มีอาการหนักขึ้น แม่และพ่อเห็นดังนั้นจึงพากลับบ้าน วันต่อมาแย้มอาการไม่ดี ยศจึงพาไปหาหมอที่อนามัย และได้เจอกับยักษ์พี่ชายคนโต ทั้งสามคนจึงขับรถกลับบ้านด้วยกัน แต่ยศกับยักษ์ก็เถียงกันมาตลอดทาง เมื่อยักษ์กลับมาบ้าน ทุกคนในบ้านก็ดีใจมาก ได้กินข้าวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ขณะที่กินข้าว แย้มก็ขอตัวไปนอนพักก่อนเพราะปวดท้องมาก คืนนั้น หยาดตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงของแย้มลงไปในครัว หยาดจึงตามไปดู และเห็นแย้มนั่งกินอะไรบางอย่างอยู่ในครัว แต่ก็มืดมากจึงมองไม่ถนัด วันต่อมาแย้มอาการไม่ดีนัก หยาดจึงชวนออกไปเดินเล่น แต่แย้มกลับมีอาการแปลกๆ ตาขวางและก้าวร้าวไม่เหมือนปกติ ยี่จึงได้เล่าให้หยาดฟังว่า เมื่อคืนพี่แย้มนอนจ้องหน้าและยิ้มแปลกๆทั้งคืน จึงไม่อยากนอนด้วย คืนนี้จึงขอนอนกับหยาดแทน และคืนนั้นหยาดตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงแย้มเปิดประตูห้อง หยาดจึงจะตามไปดู แต่แล้วก็ได้ยินเสียงแปลกบางอย่างราวกับบทสวดมนต์ ธี่หยด ธี่หยด แล้วจึงสลบไป เมื่อตื่นขึ้นมาจึงไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ทางด้านยักษ์ เมื่อกลับมาบ้านก็เห็นคนงานมาขอลาออก ด้วยความสงสัยจึงสอบถาม แต่คนงานก็ไม่ยอมตอบ พูดเพียงแต่ว่ามันกลับมาแล้ว ยักษ์จึงมาถามยอดและยศว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้าน ทำไมคนงานถึงลาออก หยาดเดินเข้ามาพอดีจึงเล่าให้พี่ชายฟังว่า กลางดึกได้ยินเสียงแปลกๆ ซึ่งตรงกับที่คนงานเล่าให้ยักษ์ฟังพอดี ว่าได้ยินเสียงแปลกๆ แต่ยักษ์นั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จึงเก็บข้อมูลไว้ และบอกน้องๆว่าไม่มีอะไร อย่าคิดมาก คืนนั้นยักษ์ก็ไม่นอน คอยเฝ้าดูเหตุการณ์ภายในบ้าน จนได้ยินเสียง ธี่หยด ธี่หยด และเห็นแย้มเดินออกไปจากบ้าน จึงตามไปดู และเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม จึงยิงปืนใส่ แต่เงานั้นก็หายไป หยาดได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งมาดู พร้อมบอกพี่ๆว่าแย้มหายไป ทุกคนจึงช่วยกันตามหา จนมาเจอแย้มหมดสติอยู่หน้ากอไผ่ จึงรีบอุ้มแย้มกลับบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นยักษ์ได้พาจ่าประจักษ์มาที่บ้าน เมื่อจ่าประจักษ์เจอแย้มก็รู้ทันทีว่าแย้มโดนผีเข้า ซึ่งผีก็ท้าทายจ่าประจักษ์อย่างไม่เกรงกลัว และร้องให้แม่ช่วย แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย แม่จึงเข้ามาช่วยจนจ่าประจักษ์ทำอะไรไม่ได้ วันต่อมาแย้มอาการดีขึ้น จึงชวนหยาดออกไปซื้อขนม ขณะที่แย้มกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้า ยายช่วยก็ปีนหน้าต่างเข้ามาทำร้ายแย้ม และเอาฟันของแย้มไป เมื่อแม่และหยาดเข้ามาช่วยก็ไม่ทันเสียแล้ว ยักษ์และจ่าประจักษ์จึงได้ไปที่บ้านของยายช่วย เมื่อไปถึงก็เห็นยายช่วยนำฟันของแย้มมาทำพิธีพอดี ยักษ์เข้ามาขวางแต่ก็ไม่ทัน เมื่อยายช่วยเห็นดังนั้นก็ฆ่าตัวตายต่อหน้ายักษ์อย่างน่ากลัว ยักษ์จึงกลับบ้านไปและเฝ้าดูเหตุการณ์ในบ้านต่อ กลางดึกคืนนั้น ยักษ์ก็ได้ยินเสียง ธี่หยด ธี่หยด อีกครั้ง ทุกคนที่ได้ยินเสียงต่างก็พากันหมดสติยกเว้นหยาด หยาดเองกัดมือตัวเองเพื่อให้มีสติ และเห็นแย้มเดินออกจากบ้านไป จึงรีบเข้าไปปลุก ยักษ์ ยศ และยอดให้ไปช่วยตามหาแย้ม ส่วนหยาดและยี่ล็อกประตูอยู่ในห้อง ขณะที่ทุกคนกำลังออกไปตามหาแย้ม เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น และมีเสียงเรียก พี่หยาดเปิดประตูให้หน่อย และเคาะประตูอยู่อย่างนั้นสามครั้ง จนยี่กำลังจะลุกไปเปิดประตู แต่หยาดก็ห้ามไว้ เพราะรู้ว่าแย้มไม่เรียกตนว่าพี่หยาด แต่เรียกว่าเจ้ จึงตะโกนด่าออกไป จนแม่ได้ยินเสียงก็เข้ามาปลอบ เช้าวันรุ่งขึ้น ยักษ์และจ่าประจักษ์ได้พาลุงพุธมาที่บ้าน เมื่อลุงพุธเห็นอาการของแย้มก็รู้ทันทีว่าเป็นอะไร จึงพาทุกคนไปเดินดูรอบบ้าน และหยุดที่หน้ากอไผ่กอใหญ่ แล้วสั่งให้ยักษ์ฟันทิ้ง ยักษ์ก็ทำตาม เมื่อฟันเข้าไปทุกคนก็เริ่มได้กลิ่นเน่าเหม็นโชยออกมา และเมื่อฟันถึงกลางกอไผ่ ก็ได้เห็นซากเครื่องในต่างๆ ลุงพุธจึงให้เผาทิ้งทันที และเมื่อเผากอไผ่ แย้มก็มีอาการทุรนทุราย จนลุงพุธใช้สีผึ้งแต้มไปที่หน้าผาก แย้มก็สลบลงไป ลุงพุธจึงให้รีบพาแย้มไปโรงพยาบาล โดยให้ยักษ์ผู้ที่มีจิตใจเข้มแข็งที่สุดเป็นคนขับรถ ระหว่างทางก็เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย ทั้งหมอกควัน ภาพลวงตาต่างๆ แต่ยักษ์ก็ยังสามารถขับรถไปได้ จนกระทั่งแย้มเริ่มท่องบทสวด ทุกคนในรถหมดสติ รวมทั้งยักษ์ที่มีอาการสลึมสลือ จนแย้มแย่งพวงมาลัยไป และหักรถชนเข้ากับซากต้นไม้ใหญ่ จนคนในรถบาดเจ็บและเสียชีวิต ยักษ์ได้ต่อสู้กับสิ่งที่อยู่ในร่างของแย้มด้วยความกล้าหาญ และได้ความช่วยเหลือจากหยาด จนสามารถยิงผีชุดดำที่สิงในร่างของแย้มได้ และพาทุกคนมาโรงพยาบาลอย่างปลอดภัย แย้มฟื้นขึ้นมาและปลุกหยาด ทั้งสองคนโผเข้ากอดกัน หยาดรู้สึกดีใจมากที่แย้มกลับมาเป็นคนเดิม แต่ในคืนนั้น แย้มมีอาการแปลกๆ และพูดกับหยาดเหมือนต้องการสั่งลา จากนั้นไม่นาน แย้มก็มีอาการปวดท้องหนัก และเลือดออกจนเสียชีวิต ทุกคนก็ได้แต่เศร้าใจที่ไม่สามารถช่วยแย้มได้ หลังจากงานศพแย้ม ยักษ์ก็ได้ไปทำลายศาลเก่าใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับพูดว่า มึงกับกูต้องได้เจอกันอีกแน่ ฉากพิเศษที่ไม่ได้มีในกระทู้ เป็นฉากที่ยักษ์ตามหาแย้มเข้าไปในไร่ข้าวโพด และได้เจอกับผี จึงลั่นไกยิงเข้าเต็มๆ แต่แล้วคนที่โดนยิงกลับกลายเป็นแม่ของยักษ์เอง ยักษ์เสียใจมากและเข้าไปดูใกล้ๆ แต่แล้วร่างของแม่ก็กลายเป็นผีตนนั้น จึงไล่ล่ายักษ์ จนยักษ์หนีออกมาได้ และได้เจอกับแม่จริงๆ ยักษ์หันไปกระบอกปืนใส่เพราะคิดว่าเป็นผี แต่ยอดเข้ามาช่วยเปลี่ยนทางปืนได้ทันก่อนที่จะโดนแม่ และฉากที่ประทับใจมาก เป็นฉากที่ยายช่วยทำพิธีกรรมอยู่ในกระท่อม โดยมีการเอาเครื่องในใส่ไว้ในบาตรพระ และถกผ้าถุงยืนคร่อมบาตรและฉี่ใส่ เสร็จแล้วก็นั่งจกกินเครื่องในพร้อมคายฟันของแย้มออกมาจากปาก แสดงให้เห็นถึงความโสโครกโสมมของร่างอาศัยได้ดีมาก